รถสวยๆจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะลูกค้าอยากใช้เงินก็ได้ลูกค้าไม่อยากใช้เงินก็ได้ถ้าประวัติดีนะครับกู้เต็มนะครับผ่อนเยอะ กู้น้อยส่งน้อยนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับก็คือดาวเยอะส่งน้อยนะครับกู้เต็มก็ผ่อนเยอะนะแต่คันนี้ถ้ากู้เต็มก็อยู่ประมาณนะครับ 12,000 บาท 13,000 บาทครับลูกค้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีกับผมนะครับเช่นเดิมนะครับกับบรรยากาศยามเย็นนะครับที่นี่คือ Kitsadagoodcar นะครับก็วันนี้ก็มากับรถตู้นะครับปีนะครับ2014นะครับปี2014ราคานะครับราคา 629,000 บาทแต่เดี๋ยวต้องดูภายในว่ามีดีอะไรบ้างนะครับตรงไหนนะครับก็คันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่ารถสวยๆจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะลูกค้าอยากใช้เงินก็ได้ลูกค้าไม่อยากใช้เงินก็ได้ถ้าประวัติดีนะครับกู้เต็มนะครับผ่อนเยอะ กู้น้อยส่งน้อยนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับก็คือดาวเยอะส่งน้อยนะครับกู้เต็มก็ผ่อนเยอะนะแต่คันนี้ถ้ากู้เต็มก็อยู่ประมาณนะครับ 12,000 บาท 13,000 บาทครับลูกค้าครับทุกอาชีพออกได้นะครับทุกอาชีพออกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกรไม่ว่าอาชีพทำไร่ทำสวนนะครับอาชีพค้าขายอาชีพแผงลอยหาบเร่ต่างๆนะครับลูกค้าครับมาเริ่มกันเลยนะครับตั้งแต่กระจกมองข้างตั้งแต่ไฟก่อนนะครับไฟยังดูใสนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับหน้ากันดั้มนะครับเป็นหน้ากันดั้ม2ชั้นโครเมียมนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับดวงใหญ่ๆอยู่ข้างล่างครับลูกค้าครับมาดูข้างๆนะครับมาดูมิตินะครับมาดูลายเส้นต่างๆนะครับสีบรอนเงินดูเหมือนจะเป็นสีที่ทำไม่ยากนะครับแต่เป็นสีที่ทำยากนะครับทำให้มันเสมอกัน เวลาโดนแสงนะครับทำให้มันโดนเสมอกันพ่นนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าเก็บสีนะครับถ้าทำมาไม่ดีหรือรถที่มันมีตำหนิมานะครับสีมันก็จะด้านนะครับโดนแดดไปปุ๊บนะครับเห็นแน่นอน นะมาดูต่อนะครับดูยางนะครับบอกได้เลยนะครับยางใหม่ๆดอกเต็มๆขนยังมีอยู่ปี 2019 เลยทีเดียวซื้อไปใช้งานนะครับไม่ต้องซื้อไปเปลี่ยนนะครับวิ่งงานอีกสักปี 2 ปีนะครับลูกค้าครับวิ่งงานอีกสักปี 2 ปีแล้วได้เครื่องยนต์ดีเซลคงทนแข็งแรงนะครับไปไหนมาไหนนะครับก็ปราดเปรียวนะครับไม่ต้องมาจุกจิกนะครับเรื่องระบบแก๊สนะครับเรื่องระบบน้ำนะครับเรื่องช่วงล่างเรื่องอะไรนะครับดีหมดเซ็ตไม่แล้วนะครับเกียร์นะครับบอกได้เลยว่าครับเป็นเกียร์ธรรมดาทนไม่จุกจิกไม่สะดุดนะครับกับคันนี้นะเปิดให้ดูข้างในเลยหลายคนบอกว่าอยากได้เบาะธรรมดาเบาะเดิมๆนะครับเป็นเบาะนักเรียนนะครับ3แถวแต่นะครับเบาะเดิมๆเบาะผ้าก็จริงนะครับแต่เป็นเบาะใหม่ๆแต่ส่วนอื่นนะครับของตัวรถบอกได้คำเดียวครับลูกค้าครับ หุ้มหนังบุหนังมาทั้งคันนะครับบอดี้ตัวถังเดิม บุหนังนะครับข้างๆและลายเส้นนะครับดำตลับดำตัดกับสีออกครีมๆนะครับไล่ด้วยโครเมียมมีม่านมาให้ด้วยและก็มีคอนโซลกั้นกลาง คอนโซลกั้นกลางครับตัวนี้ สามารถวางของได้นะครับแล้วก็สามารถนั่งได้ด้วยนะครับมี belt นะครับเห็นไหมครับแล้วก็มีทีวีมาให้นะครับแล้วก็ภายในนะครับสะอาดสะอ้านนะครับรถคันนี้เดี๋ยวไปดูต่อข้างหลังนะครับ ไฟท้ายจะใหญ่ขึ้นนะครับและมีสีเคบ สิ่งที่อยากจะเปิดให้ดูต้องดูข้างหลังกันตอน ข้างหลังนะครับข้างหลังอันดับแรกเลยนะครับดู mark ก่อนนะครับเม็ดนะครับเม็ด mark นะครับเม็ด mark นะครับเม็ด mark ที่ตอกมาจากโรงงานนะครับทำให้ดูนะครับว่ารถมันเดิมเป็นยังไงคราบกาวจากโรงงานนะครับสีไม่เคยทำตูดไม่เคยโดน จนไปถึงข้างบนน็อตไม่มีขยับ พื้นข้างหลังนะครับว่างๆโล่งๆสบายๆวางของได้เยอะมอไซค์ได้สัก2คันครับท่านลูกค้าครับนะครับพาดูห้องเครื่องนิดนึงนี่นะครับห้องเครื่องใหม่ๆดูนะครับมีแค่ฝุ่นนะครับ ดู mark ต่างๆน็อตไม่มีขยับฝาไม่มีเปิดน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มเห็นไหมครับเพจนะครับยังอยู่ดีนะครับ นี่นะครับเปิดมาเสร็จปุ๊บนะครับดูหน้าตาดูกันทุกอย่างแล้วนะครับดูกันทุกอย่าง นะครับให้ดูกันอีกนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับว่าหน้าเดิมๆเป็นลักษณะนี้นะครับผม รถสวยๆนะครับตำแหน่งเดิม ไม่เคยกระแทกไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สามารถตรวจเช็คได้นะครับอู่ที่ท่านไว้วางใจหรือศูนย์บริการต่างๆวันนี้ผมต้องขอจากสวัสดีไปก่อนครับ